สวัสดี ตัวผมในเกมที่มีชื่อว่า Yu-Gi-Oh! Duel Links ฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่ายูซุคุ หรือพระเอกของเรานั่นเองฮะ ภาคแรนนะ ก็ภาคหกของเรานั่นเอง ซึ่งผมดูแค่ตอนแรกๆยังไม่ดูเจาะลึกนะ ก็ต้อนรับทา ทาเครุโฮมุระจะมาใช่ไหม ก็ ไอตัวน้องชายมันหรือเปล่า ก็โอเค วันนี้ผมก็จะมาเล่น deck ไซเบอร์ก่อน ที่ไอ้เจ้าทาเครุมันจะมานะ เพราะว่า คงต้องระบาดแน่นอนบาเลอร์ลอดโคตรเท่ผมบอกเลย ผมเองก็ยังอยากเล่นเลยฮะ ก็ คู่ก็ต้องเป็นคู่กับของสลาเมนเกตแล้วแหละ บาเลอร์ลอดเนี้ย โอเคฮะสำหรับวันนี้เรามาเล่น deck ไซเบอร์เริ่มต้นของเราก่อนนะฮะ ก็เพื่อเพิ่มคำเพลงฮะมาดูการลงแก๊งคือผมไม่ได้เล่น ประมาณสามวันคือประวัติมันหายเลย โอเค ไม่เป็นไร ไม่ว่ากันนะ ก็สามวันก็ค่อนข้างที่จะนานอยู่ ปกติผมเล่นทุกวันนั้นเนี่ย ถึงแม้จะไม่มีคนดู แต่ผม ก็จะทำ เพราะว่ามันเป็นสิ่ง ผมรักยังไง เกม ผมรักสุดหัวใจ ไม่ใช่เกมนี้ดิ ยูกิอ่ะ ผมรัก ถึงแม้ระบบเกมมันจะเหี้ยไปหน่อย เอาการ์ดที่ไม่ค่อยสมดุลที่อะไรมาใส่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
I activate. I'll if you are
แต่ว่าผมก็จะสู้ฮะ
duel.
โอ้โห
Here I go.
ก็ใส่การ์ดมาค่อนข้างที่จะเยอะนะ
It's my turn.
แต่ extra deck น้อยไปนั้นเนี่ย ดูจากทรงฮะ มึงคุณสมคุณคอนเคยเอ้าต้องลงใบนี้ไปก่อนสินะ ลงไปเลยฮะ
I know what to do.
Backup Operator เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้สามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้
Summon a monster.
Upper Security ฮะ ลงมาเตรียมพร้อมโจมตี
Back up.
จากนั้นลิงก์เลยดีไหม ลิงก์เลยดีไหมครับ ลิงก์เลยดีไหม ลงมาเลย อัปเดตเจมเมอร์ ต้องเอาพลังโจมตีก่อน
I create my circuit.
ดิเฮีย น้อยเกินอ่ะ
So let's go.
ถ้าถูกทำลาย turn แรกก็ชิบหายไว้วอดเหมือนกันนะครับบอกการ์ดหนึ่ง ใบจบ turn อ่ะ
I set the card. Brings my turn to an end.
Here I go. My turn. I draw a card.
เขาน่าจะเป็น deck Black Magic หรือเปล่า
From my hand, I activate.
ฟ้าผ่ายแล้ว อี การ์ดใบนี้มัน ถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปนะครับ เนี่ยขึ้นไว้ข้างบนตัวไอ
Now's the time. I summon a monster in attack position.
<laughs> นี่ มีเล่นกับ มีเล่นกับฟังก์ชัน YouTube ไอเด็กคนนี้ร้าย
My field spell activates. My turn is done.
อะไรอ่ะ แล้วแวมไพร์คืออะไร
I draw.
นั่นนิกแวมไพร์จริงๆป่ะหรือยังไงวะ เดี๋ยว ก่อนผมอ่านเอฟเฟกต์ก่อนนี่ซอมบี้
I set a card.
monster เพิ่ม โอเค เผามังกรสินะมึงอ่ะ
Battle.
นี่แน่ตายซะเผามังกร
Update.
ที่เปลี่ยนการเป็นนี้คืออะไรฮะ มันมีอะไรได้อะผมไม่กล้าใช้เลยว่ะถ้าใช้แล้วมันจะเสียหายอะไรไหมลองใช้ครับ
I activate
ไม่เสียหายอะไรมั้ง
Jammer's
ไปยัง
It's not.
เอฟเฟกต์อ๋อทำ damage อีกห้าร้อยสุดยอดไปเลย ผมไม่เคยเล่น deck นี้จริงๆนะเนี่ย
I draw a card.
เอาชื่อลิงไงคนนี้เหมือนเคยเจอแล้วหรือเปล่า
All right.
ไม่มั้งไม่มั้งไม่ น่าใช่หรอมั้ง
I summon a monster in attack position.
หรือจะหูไปเองหรือเปล่า ฟ้าผ่าอย่างนี้ คูริโบอ้าวคูริโบตั้งโจมตีมึงบ้าหรือเปล่ากูต้องป้องกันนะทะลุเลยเนี่ย
My turn.
ทะลุครับขอขอยอมให้ทะลุก็ก็เรื่องของเขาแล้วตีฮะ
Time for battle.
ตีไปเลย เอฟเฟกต์ทำงานลดอีกห้าร้อยโอ้เข้าเจ็บเหมือนกันนะสองว้าสองพันสาม
I expected you to do that.
โคตร <laughs> ไม่ได้รับ damage คุณต้องป้องกันนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะผมบอกกันเลยว่าคูริโบ
Refuse to lose.
ถึงมันตกไม่ได้ทำความเสียหายก็จริงแต่คุณต้องป้องกันนะครับหลังจากตัวนี้ถูกทำลายมันถึงจะเอฟเฟกต์เกิดผล
Set this card face down.
ก็สำหรับใครที่ไม่รู้นะแต่ส่วนใหญ่ก็รู้แล้วแหละไอ้เหี้ยถ้าคนเล่นยูกิมาขนาดนี้รู้ยังก็รู้ฮะ
That's the end. I've already linked the circuit to victory.
มีการ์ด
I draw.
มันเอาไว้เล่นกับ deck หน่วงมากกว่านะส่วนใหญ่ อ้าวรีมูฟไปเลยดิครับมาเลยอ่ะ
I special summon a monster.
ชื่ออะไรเนี่ย ดิกราดบัตเตอร์อ๋อโดนโลผนึกมาร
Face down card. My continuous trap activates.
โลแห่งความมืดอ้าวทำไมถึงผนึกตัวนี้ ตัวสองพันห้าเต็มๆเลยนะน่ะ แต่ไม่เป็นไรปิดฉากสวยๆให้เขาหน่อยแล้วกัน เป็นของขวัญสำหรับคนมือใหม่ที่มาเล่นนะก็
I create my
เอานี่อนิเมเอาเอาแอนิเมชันไปดูหน่อยแล้วกันนะ ลงมาเลย ไม่ตอนนี้ผมชนะคือ deck เขาก็ ค่อนข้างที่จะจัด
Appear. Link three. Decode.
จะว่าเนาะ deck ก็มันแล้วแต่คนที่จะจัดเหมือนกันแต่บางที่เขาอาจจะยังไม่รู้เอฟเฟกต์นะอาจจะเป็นมือใหม่มาเล่นนะ
Jammer's effect.
เพราะว่า เนี่ย การ์ดแต่ละใบที่ใส่มามันไม่ได้เกี่ยวข้องหรือ combo อะไรกันเลยนะก็คนนี้ก็
Battle.
ถ้าดูการ์ตูนหรือศึกษาการ์ดยูกิเพิ่มเติมน่าจะเก่งขึ้นได้ครับก็เป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆ
Don't be ashamed.
โอเคกดไลค์ไปหน่อยนะอืม เขาสั่งมาเล่นน่ะถ้าเป็นมือใหม่จริงๆก็ น่าสงสารเขานะครับ เขาก็เล่นด้วยเต็มที่ของเขาแล้วอะที่ที่การ์ดเขามีอะแต่ว่าบางทีการ์ดของฝ่ายตรงข้ามมันอาจจะแบบ หามาได้เยอะเกินจนเราสู้แบบไม่ไหวการ์ด ยู ไอ เอส อาร์ เต็ม deck เงี้ยเออบางทีผมก็ท้อเหมือนกันนะเวลาเล่นเจอแต่ว่า ตอนนี้ผมเลิกคิดแบบนั้นไปแล้ว เพราะว่าแพ้ชนะเป็นธรรมดาของโลก ก็ อย่าไปท้อนะอย่าไปท้อ ถึงแม้กูจะท้อแต่ทุกคนอย่าไปท้อนะครับ
I activate.
ผมจะทำต่อไปจนกว่าจะมีคน มาแบบหลง
I'll duel to the final card,
ทางเข้ามาดูเองนั่นแหละ
and I.
โอเค คุณไทเลอร์ว้าวชื่อซับอังกฤษเลยนะ เล่นโจโนจิด้วยแหมตัวละครโปรดของผมโอ้ my god
I activate the spell card, Red Eyes Fusion!
เอ้ยเลดอายเลยเหรอเธอแรกอะนะคุณ เชย ถ้าเป็นการชุบชีวิตแล้วกูจะทำไงเนี่ย ตัวเราจะพีคโอ้ my god กูโคตรเกลียดตัวนี้เลย ผมจะยังไม่ได้บอกใครผมโคตรเกลียดเลยอะ เลดอายอีกแล้วงั้นเหรอเธอแรกมันก็เราจะพีคกูแล้วงั้นเหรอ กูกับดักนี่แหละประเด็นนี้กับดักอะไรวะว้าถ้าเป็นทุกชีวิตนี่เฮี้ยเลยนะ ถ้าเป็นแบบพวกพื้นคืนชีพเราศึกษามาเนี่ยผมหนักเลยอะตัวเด็กเลดอาพลังโจมตีค่อนข้างที่จะเยอะ เยอะเลยเยอะ ก็ตัวนี้เอฟเฟกคืออ้อตรงนี้ไปก่อน ไปลงไปเลย
I know what to do. I summon a monster.
เฮ้ยผมไม่ใช่แบ็คโฮก่อนวะ ไม่เป็นไรอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮียลืม <laughs> ลืม
Backup secretary.
ไม่ใช่ไม่เป็นไรหรอกลืมชิบหายเลยแหละลืมอะ โอ้โหทำไมทีนี้เฮียกูเฮียใบบอดได้กู ลงลิงก์ไปก็ไม่ทันแล้วด้วยเฮ้ย หนักเลยกูหนักเลยจบเธอแค่นี้เองทำเหี้ยอะไรไม่ได้
I end my turn.
เธอน่าจะหนักกว่านี้นะเนี่ยถ้าโดนเลดไอตะแลดนี่หนักยิ่งกว่าเดิมอีกผมบอกแค่นี้
I do.
I activate my
โอ้โหคืนชีพจริงด้วยนี่เลยเอาตัวไหนล่ะครับเนี่ย จีบีนายไอสัตว์เลยบอกทำลายกู เฮ้ยผมเกลียดตัวนี้นะเนี่ยโอ้ my god
Red Eyes Archfiend.
ใจเย็นนะ
It's all over.
อย่าเพิ่งฆ่าผมเลยโอ้ my god ต้องเปิดไม่เปิดตายอ่ะโอ้ลืมว่า
I can't.
โอ้เกือบตายอ่ะฮะแล้วการเป็นมือมันพลิกอะไรไม่ได้ด้วยอ่ะโอ้โหแย่เลยโอ้ power of the guardian ไอ้เหี้ยเอ้ย เอฟเฟกต์แบบนี้อะไรได้ใช้ใช้ไปก่อนแล้วกันเออ บางครั้งการลืมก็อาจจะทำให้เราพลาดไปเลยนะ ก็ใช้แบ็คโฮไปก่อนนี่ คิดเลยไม่ออกแล้วตอนนี้
Activate a spell card.
อย่าบอกมีการ์ดเชนอีกไอ้เหี้ยใจร้ายเกินโอ้ my god เมเทโอเหี้ยอะไรกัน
Normal monster from the graveyard.
อ้าตัวใหญ่มาอีก
Red Eyes.
โอ้ยเนี่ยโอ้ เรีย Red Eye ไอ้สัตว์ Red Eye มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว Red Eye มันกลับมาแล้ว Tower of the Guardian ไอ้ สัตว์มาทำเหี้ยตอนนี้มันไม่ทันแล้วครับ โอ้ my god เรียก Red Eye อีกโอ้โหเอ้ยโดนเองเนี่ยแหละครับ ผลของการไม่รอบคอบ โดนไปดิครับเต็มๆเลยอ่ะ แทนที่จะ turn แรกจะได้ตีเลยเหี้ยเอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ แรงจะขึ้นอยู่แล้วเหี้ย มันมือเลยนะมึง
Let's battle.
Red Eye ฮะก็
My monster attack. Say
ผมก็ไม่ว่ามันไอ้นี่นะมันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะแต่มันก็นั่นแหละฮะถ้าเล่นพลาดกูก็จบอย่างเงี้ยแหละ ก็เฉยๆนะ Red Eye คุง ผมก็มีนะแต่ผมไม่เล่นหรอกไว้เล่นคลิปหน้าไว้แบบอืม playlist ยาวไปผมค่อยเล่นแล้วกัน อันนี้ก็ playlist ยาวไปนะแต่ว่าผมจะเล่นตัวนี้ ยูซาคุ ก็เออลิง การลิงนี่เป็นการที่ต้องอ่านเอฟเฟกต์ รอบคอบจริงๆเฮีย ซึ่งกูไม่ได้อ่านหรอกเล่นให้พวกมึงดูเลยแบบเคยเห็นยูทูบเบอร์หลายคนไหมยูทูบเบอร์หลายคนเอ้ย บอกเอฟเฟกต์การ์ดนี่นะนี่นะมันก็จะจับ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 เชื่อมโยงกันยังไงใช่ปะแต่ว่าผม คุณก็มีตานี่ไปอ่านเอาเองครับ
Your check. Duel!
<laughs> เกินไปพูดงี้มันเกินไป
Wizard!
พี่พี่ทำไมพี่ถึงไม่สนใจคนดูเลยครับ เออไม่ใช่ว่าผมไม่สนใจนะแต่ว่า พี่พี่มึงเอ๋อเหรอมึงพูดคนเดียว มึงไม่เอ๋อหรอกไอ้สัตว์มึงเอ๋อไอ้เหี้ยเด็กเอเวน พูดแล้วดูอายุผมด้วยนะบางทีก็เด็กใครก็ไม่รู้มาเม้นนะก็ นั่นนะฮะ เจอจะตบปากแตกเลย ไม่อยู่ครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ นานแล้วครับ
Your dueling was impressive.
เดี๋ยว จะไปเกาะทำงานก่อสร้างก็มาพาไป อ้าวกูแพ้เหรอเอาชนะอ้าวเอาเน็ตหลุดโอเคเมื่อกี้มีธุระนิดหนึ่งนะก็เดียวๆกันไปเลย อืมพึ่งนะพึ่งนะพึ่งนะพึ่ง โอเค โอเคกูแพ้ไอ้สัตว์ถ้าเปลี่ยนตาตาเมื่อกี้เป็นชนะได้แม่ง แรงกูขึ้นแล้ว silver ไอ้เหี้ย ทำไมมันไม่ขึ้นวะ โอเค มา เพิ่งสิบสามนาทีเอง เล่นในส่งสามตาแม่ ใจเย็นนะ ดูยาวไปที่จริงผมจะทำ คลิปละชั่วโมงด้วยซ้ำนะแต่ว่า บอกว่าช่วงตอนนี้ผมโคตรเจ็บคอเลยแล้วก็นะอุ้ยมาลิก เฮ้ยผมไม่เจอคนใช้มาลิกนานเลยเว้ยจริงๆเป็นตัวละครที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งนะมาลิก
I
ชอบในความโรคจิตของมัน
I'll Duel.
ชอบสุดๆเลยมันมาลิกอะมันเท่สุดๆแล้วอะคือแบบ เออแบบคือตัวมืดที่ผมตัวแบบตัวโกงที่ผมชอบที่สุดก็คือมาลิกนี่แหละถึงแม้ว่าจะโดน นักผู้เขียนยำเยอะก็เถอะเพราะว่า <laughs> มันสู้กับพวกตัวเอกอะเนาะก็โดนยำอย่างเดียวเลยเกือบแพ้โจโนจิด้วย
I set a card.
ที่จริงก็แพ้แหละแต่ว่ามันโจโนจิตายไปก่อนนะ
I summon a monster in attack position.
Double Custom อื
From my
มเฮ้ย
activate a continuous spell.
พีระมิดออฟวันเดอร์ฮะ เผ่าซอมบี้เพิ่มสองร้อยแล้วก็อะไรเพิ่มคุณซอมบี้เด
Turn is over.
ทอยดูสาร
I know.
โน้
It's my turn.
my god แทนได้อะ
I draw.
ก็ถ้าเป็นคุณคุณจะทำไงอะกูแบ็คโฮก่อนเลย
From my I activate a spell card.
กูแบ็คโฮก่อนเลย ยอมโดนทำลายแทนก็มาฮะโอ้โห สุดยอดว่ะเฮียไอเด็กคนนี้มันเป็นทุกคน
I'll set a monster.
ทำอะไรไม่ได้ป้องกันตัวก่อนแล้วกันนะ
I set a card. I end my turn.
ใจเย็นสู้กับมาเด็กคุงต้องใจเย็นเยี่ยชาโดเกมแล้ว
My turn.
สัตว์รถกูก่อนด้วย มาคืนมึงมึงก็ต้องโดนรถอีกแล้ววะไอ้มาเด็กคุง อย่ามาคิดใช้เกมหน้าด้านแบบนั้นคนเดียวสิ เกมเป็นความมืดนะต่างคนต่างเจ็บนะ จะบอกให้ ผมจะสั่งสอน คุณมาริคุงเอง เมื่อเป็นเด็กท่านมืดผมก็ต้องขอคารวะนะ คนเอามาริกมาเล่นเพราะช่วงนี้ไม่เห็นเลยอะ
Dueling.
เฮ้ย สั่งเวทแทนสองตัวลงมาเลย
Tribute summon a monster.
ไม่ไม่ไม่มาลิกแล้วมั้ง ก็คูเอ็นเนี่ยไอ้เหี้ย
My monster attacks you.
ก็สองวี่ด้วยวะ
I don't think so. I'll flip over the card that I set.
ผมอยากได้สี่ดาว กูขอสี่ดาวได้ไหม
I activate a trap.
แล้วกูจะไม่ขออะไรอีกเลย กับดักผมไม่รู้ด้วยเนี่ยประเด็นนี้ มันมีเอฟเฟกต์อะไรอีกวะ เฮ้ย เธอละครั้งช่วง end phase สามารถ อะไรอะส่ง ใบนี้ลงสุสานแล้ว damage ครึ่งหนึ่งพลังโจมตี ที่ลงสุสาน โอ้ ว้าว เอฟเฟกต์สุดว้าวเลยอะ สามารถลด แอล พี ได้ฮะ ก็มาแนวลด แอล พี เหมือนกันนะคนนี้ แต่ว่า นายก็ต้องโดนผลแห่งเกมความมืดเหมือนกันยังไงล่ะ มาลิคุง ก็ถ้าช้าอีกถ้าช้าอีกหนึ่งนาที กูจะ ด่ามึงเลยนะโอเคอะ
My turn is over.
ลดไปฟ้าพร้อมกับผลเกมความมืดของแกยังไงล่ะ
I
ยากเลยอะทีนี้
I'm setting a card.
สามารถเป็นหนึ่งผลซิเบอร์จะสุสานหนึ่งตัวเชิญแบบพิเศษ การ์ดวันนี้สุสานหนึ่งใบก็เหรอ ได้อยู่มั้งแบบนึงอะผมขอลิงก์กัน
Dotscaper!
มันต้องได้ดิวะ มอนสเตอร์ลิงก์อะ มันพิเศษอย่างนี้ยังไงล่ะ เอาตัวนี้ก็ได้อะได้ ลิงก์ไปเลย
I link summon a monster!
ฝันไหลใครดี โค้ดทักเกอร์ลงมา เอฟเฟกต์ของเดสกิพอร์ตเปิดทำงาน
Dotscaper!
กลับมาได้หรือเปล่ากลับมาหาฉันทีเลยไหม
I activate my monster's effect!
คนดี นี่ไง ลงมาหน้าด้านๆเลยอ่ะ
I special summon a monster!
เจ็บนึงไง ไฟวอลเอฟเฟกต์มันคืออะไรนะเนี่ย สองพันห้าเยอะกว่าด้วยนะ แต่เราไม่รู้กับดักของเขานั่นแหละประเด็นนะ เปรี้ยง
Create my circuit!
Decode Talker
Here, Link three,
<coughs> จงมา จุติ
Decode Talker.
ring number ก็จิตเทียอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ เอฟเฟกต์ของสคริปต์รอนในสุสานทำงาน
Activate my monster's effect!
ครับ บลูนิตแบบนี้ออกมาเอากลับขึ้นมือเหรออ๋อทำไมกลับขึ้นมือได้ ก็สุดยอดเทไปเลยอะ ลงไฟโบดากอนแต่ไว้ก่อนกว่าเต้ ไปเลยอ่ะเออเจ็บไหม
Decode Talker.
เจ็บไหมล่ะ
Brings my turn to an end.
คุณมาริคุงชาโดว์เกมโอ้สี่ร้อยเลยเหรอ จะโหดร้ายกันไปแล้ว ฉันไม่ยอมหรอกนะ คุณอะไรโซโร โซโรซะด้วย โรคจิตจริงๆนะเนี่ย
My turn is over.
ไอ้เหี้ยจบ turn วะ
My turn.
โคตรกลัวเลยไอ้เหี้ยจบ turn อย่างเงี้ย
I draw.
เอฟเฟกต์ที่ได้
I activate my monster's effect.
ใช้ด้วย กูไม่รู้หรอก
Come out! I special summon a monster. I set a monster.
Battle ไปเลย Decode Talker เอาพลังชีวิตมันมาซะ
Directly!
กับดักแน่นอน ตาคนนี้กูว่าแล้ว
When my
ดีนะกูตั้งรับไว้ตัวหนึ่งไอ้เหี้ย เกือบตายแล้วเธอ
I end my turn.
ตัวนั้นมาผมน่าจะตายเลยทีเดียวเชียว ไม่เป็นไรฮะ เรามี Dimension Potion อยู่ฮะ
My turn is
คลุกต่างมิติ คุณต่างต่างมิติ
Here I go. It's my I draw.
การ์ด เดี๋ยวคิดว่ามันจะจบสิคุณมาริคุง
Backup Secretary.
ไม่จบเพียงแค่นั้นหรอกนะ
Dotscaper!
ฉันอะลิงได้เรื่อยๆไงล่ะ มันคือความสามารถพิเศษของฉันยังไงล่ะ มาเลย ฟ็อกซี่ดราก้อนน่ะ มาจุตรีเออ ฟ็อกซี่ดราก้อน
Circuit!
อ้าวไม่ใช่ เอาเอฟเฟกต์เลยใช้ได้ครั้งเดียวใช่ไหม
Time
ตีเลยฮะโจมตีไปตรงข้ามโดยตรง จบเทิร์น
Direct attack!
เล่นพลาดระวังตายนะครับ บอกเลยคุณโซโล คุณมาริจัง
Never underestimate your opponent. I end my turn.
ไงฮะ เป็นผู้เล่นที่ผมเล่นโคตรนานเลย ไม่ได้นานเพราะเล่นนะ นานเพราะแม่งเสียเวลาแม่งอ่านเนี่ย จะว่าเป็นผู้เล่นเก่าก็ เออ ผมก็ น่าจะใช่อ่ะ ไม่ใช่ ไม่รู้แต่ ก็น่าจะหาการ์ดถอดซอมบี้มาใส่แหละ กำลังหาจัด deck สไตล์ตัวเองอยู่หรือเปล่า ก็เป็นกำลังใจให้นะฮะ จัดพยายามปรับปรุง ดีเวลรูพัฒนากันต่อไป
You'll enjoy
ก็สำหรับ
I summon a monster in attack position.
คนที่กำลังจะหาแนวจัด deck ของตัวเองนะ คนนี้เขายังจัด deck ของตัวเองเลยเนี่ย ซอมบี้อย่างเดียวเลย แต่ว่าเขาพลาดไปฮะ เพราะเขาไม่รอบคอบ ผมก็
Here's the card I set.
เสียใจณที่นี้ด้วย
I activate a trap.
คือไปกดยอมแพ้เลยฮะ ถ้าจะแพ้ขนาดนี้ก็ปล่อยให้เขาตีไปแล้ว
I've already linked the circuit to Victor.
เพราะผมก็จะ รีบเหมือนกันเนาะ
I draw.
ก็หมอบการหนึ่งใบแล้วก็ตีไป เลย เพราะว่า
I set a card.
กลัวเขามีคูดิโบบนมือ
Battle.
ตี
This duel to an end.
นี่แหละ ครับขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันครับ เป็นคนที่น่านับถือนะ คนที่จัดเด็กของตัวเอง ผมชอบ ไม่ได้ชอบเพราะชนะนะ ชอบเพราะว่า มีความตั้งใจแบบไม่อยากเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเป็นตัวของตัวเอง ผมโคตรชอบเลย คนแบบนี้ ดีกว่าไปก๊อปพวกเอ้ยเดี๋ยวเวอร์นะดีกว่าไปก๊อป deck YouTube เอามาเล่นระบาดเกลื่อนเกลื่อนเลยนะ ก็ไปดู deck มาแป๊บหนึ่งนะ ก็ใส่การ์ดมาค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วน่าจะซอมบี้หมดเลย ก็นั่นนะก็น่าจะเป็นพวกที่แบบ <coughs> เพิ่งมาเล่นนะ หรือไม่ก็จัด deck ฮาๆมาอยากมาเล่นมั่งก็ประมาณนี้ฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขึ้น Silver หนึ่งแล้วสำหรับคลิปนี้ได้กันเป็นเพียงแค่นี้สำหรับ deck ที่มีชื่อว่า ลิงพวก deck Decode Talker นะ พวกลิงพวกฝั่ง Silver โอเคสำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบาย See you again next time.